พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราควรบูชา สะสม และบอกเล่าด้วยหัวใจที่ศรัทธา สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพ รุทนะมีเรื่องเล่า รายงานตัวครับ คุยกันสบายๆสไตล์รุทนะมีเรื่องเล่าวันนี้นะครับห่างหายกันไปหลายคลิปหลายวันหลายเพลา ได้กลับมาเจอกันวันนี้นำพระ สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์มาอวดมาอ้าง มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่อง ได้พิจารณาตามแบบฉบับ รุทนะมีเรื่องเล่าครับผม วันนี้ก็ รู้สึกนะครับรู้สึกดีใจกับการได้กลับมา นำพระมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องได้พิจารณาครับวันนี้ผมมีพระที่มีความเก่า ซึ่งพระองค์นี้ผม เป็นเจ้าของเองนะครับ เป็นผู้ครอบครองไว้พระก็ยังสมบูรณ์แบบไม่มีรอยหักรอยแตก นะครับอาจจะมี ร่องรอยของความเก่าความโบราณมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาได้ส่องกันนะครับ วันนี้ก็ อยากจะมีเรื่องมาเล่านะครับเล่าให้ฟังว่า เราชาวพุทธครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี ที่ได้มีโอกาสได้เกิดในภายใต้ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา คือเกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา เกิดในประเทศที่เป็นปฏิรูปประเทศ มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนา ประจำชาตินะครับ วันนี้ ก็ได้นำพระนะครับพระสมเด็จ ที่มีความงามเป็นพุทธลักษณะ คือเป็นตัวแทนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรูปลักษณะของพระเครื่องพระบูชานะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะครับ วันนี้ผมก็ อยากจะ เล่าให้ฟังว่าพระองค์นี้นะครับมีความเก่า อยากจะพาเพื่อนๆพี่ๆได้ส่องพิจารณาความเก่าความ งดงาม นะครับที่ หาดูชมได้ยากนะครับ พระองค์นี้นะครับ มีความเก่านะครับมีความเก่าจาก ลักษณะของ วันเวลาการเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณานะครับว่าเก่าขนาดไหนลองพิจารณาตามผมไปเรื่อยๆนะครับผมจะให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนนะครับ ได้เห็นถึงสภาพของความเก่าสภาพของอายุของวัตถุ ที่เรียกว่าวัตถุมงคลที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรงเจดีย์ นะครับซึ่ง เป็นหนึ่งในทั้งหมด นะครับของพระพิมพ์ที่ท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้ สร้างขึ้นมานะครับโดยให้ช่างแกะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ และได้นำมากดพิมพ์โดยใช้ผงวิเศษ 5 ชนิดนะครับ ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้ แสวงหาและรวม มวลสารนำมาสร้างพระสมเด็จ ที่เรียกว่าสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระชิ้นฟักนะครับที่เรียกว่าชิ้นฟักเพราะว่าสมัยก่อนนะครับเป็น คนเขาเปรียบเทียบเหมือนการแกงนะทำแกงก็จะมีการ ตัดฟักเป็นชิ้นๆเหมือน ชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็นำมาทำเป็นแกงนะครับซึ่ง พระที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นลักษณะของพระพุทธรูปนั่งคูบัลลังก์บนฐานอาสนะ3ชั้นนะครับ ดูที่พระพักตร์นะครับนูนตูมสวยงามมากครับ เส้นซุ้มหรือ ซุ้มครอบแก้วนะครับก็จะเป็นแท่งเป็นสันคมชัด นะครับทุกอย่างจะมี เส้นขอบกรอบบังคับพิมพ์นะครับ เพื่อนๆพี่ ลองพิจารณานะครับพระองค์นี้นะครับพิมพ์ ถูกต้องนะครับพิมพ์ถูกต้อง พิมพ์ทรงถูกต้องเรียกว่าทรงพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ มีความคมชัดลึก สวยงามมากครับเพื่อนๆพี่ดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ท่านใดที่มีพระสมเด็จที่พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับก็มาเปรียบเทียบดูได้นะครับ ผมจะยังไม่ได้บอกว่าแท้หรือไม่แท้นะครับผมบอกว่ามันพระมีความเก่านะครับมีความเก่าความโบราณนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงตามต้นฉบับตามต้นแบบที่มีอยู่ในหนังสือ นะครับที่ ผู้ที่นิยมสะสมเขาตามหากันนะครับ พระองค์นี้มีเส้นสังฆาติเส้นจีวรคมชัดนะครับ มองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่ที่สำคัญคือมวลสารต่างๆที่หลุดร่อนออกไป แล้วก็ด้านหน้านะครับให้ดูด้านหน้านะครับ เนี่ยผมจะเริ่มนับฐานนะครับฐานชั้นที่1นะครับชั้นที่1เนี่ย ตรงนี้เรียกว่าฐานหมอนนะครับหมอนรถไฟ ฐานที่2ฐานคมขวานนะครับก็ฐานที่3นะครับฐานที่3เรียกว่าฐานเขียงหรือ ชานนะแผ่นชานนะครับคุณผู้ชมพี่ลักษณะของ อาสนะฐาน3ชั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูเส้นขอบ นะครับเส้นขอบ ที่เรียกว่าซุ้มเรือนแก้วนะครับที่มีความงดงามสวยงามมากครับเพื่อนๆพี่เนี่ย ผมขยายให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับให้เห็น พิมพ์ทรงครับ จากนี้ไปเราก็จะมาไล่ดูมวลสารนะครับเพื่อนๆพี่ดูมวลสารที่ฝังอยู่เห็นไหมฮะ นี่ขยายให้ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ ซึ่ง จะได้เห็นเม็ดสีแดง เม็ดสีเหลืองสีแดงสีดำครับแล้วก็ หลุมขรุขระเหมือนโลกพระจันทร์เลยนะครับองค์นี้ มีความสมบูรณ์มากครับพระองค์นี้นะครับมีความงาม มีความพิเศษนะครับเพื่อนๆพี่มีความลึกคมชัดลึกเนี่ยเม็ดดำนะเม็ดมวลสารนะครับที่อยู่ข้างในเห็นไหมครับ นะครับมีการหดตัวของมวลสารนะครับทำให้มองเห็นเป็นหลุม นะครับการหลุดไปของมวลสารพระผ่านกาลเวลามา100 กว่าปีครับเพื่อนๆพี่ต้องหลุดแบบนี้นะครับ เนี่ยลองพิจารณาเม็ดสีแดง เม็ดแดงนะท่านบอกว่าครูบาอาจารย์ว่า เม็ดแดงนำมาจากกำแพงเพชรนะครับ ท่านเจ้าพระคุณท่านไป ที่กำแพงเพชรแล้วก็นำพระอิฐ หัก นะพระแตกพระหักนำมาผสมมวลสารนะครับ นี่ครับรอยเนอะต่างๆร่องรอยนะครับเพื่อนๆพี่ ลองพิจารณาดูนะครับถึงความเก่าครับพระต้องมีความเก่าแบบนี้นะครับถึงเรียกว่าเก่าครับเพื่อนๆพี่ ซึ่งเป็นเองโดยธรรมชาตินะครับซึ่ง เรามองดูนะมวลสารเห็นไหมครับเนี่ยใน ร่องนะครับดูข้างนะครับเพื่อนๆพี่ดูข้างๆเห็นไหมครับมิติ ความงามความพิเศษ ความสวยงาม นะครับทำให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณานะครับ เนี่ยหนีความเก่าไม่ออกครับเนี่ยเก่าโดยธรรมชาติเลยครับเพื่อนๆพี่ นะครับถ้าท่านใดที่เคยมีหนังสือนะครับที่ มีการนำพระสมเด็จมาลงนะครับเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนื้อ มีร่องรอยของความเก่าข้างหลัง เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ วันนี้พิเศษสุดนะครับเพื่อนๆพี่ๆผมมีของมาให้ชมนะครับเป็นของที่เอาไว้รักษากล้องส่องพระ รักษารีโมทไม่ให้ชำรุดไม่ให้ช้ำไม่ให้ตกและเป็นรอยนะครับ เป็นซองหนังแท้จากนอกเลยนะครับนำมาเย็บด้วยฝีเข็มที่ประณีตทุกละเอียด ทุกขั้นตอนนะครับ นำมาใส่ได้ทุก กล้องทุกยี่ห้อนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้พิจารณาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ